อ่ะสวัสดีครับอยู่กับพี่วาว่านะครับวันนี้พี่วาว่าจะมาแนะนำเกมนะครับที่มีชื่อว่า Kryptomon นะครับเป็นเกมนะฮะแนวนะครับ เอ็น เอฟ ที นะครับ The Living นะครับ เอ็น เอฟ ที Play to Earn Game นะครับซึ่งพี่เชื่อว่าน้องๆหลายคนรู้จักกันอยู่แล้วนะครับเกมแนว เอ็น เอฟ ที Play to Earn นะเป็นเกมที่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับแต่อย่างที่พี่วาว่าจะบอกก่อนเลยนะครับพี่ว่าไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับแต่ว่าพี่วาว่าจะมาแนะนำนะครับนะฟังก์ชันนะครับและความน่าสนใจของเกมเกมนี้ให้น้องๆที่ชอบนะครับและรักในการเล่นเกม เอ็น เอฟ ที ได้รู้จักกันนะครับเรามาทำความรู้จักกับเกมนะฮะ Kryptomon กันก่อนดีกว่านะครับดูภาพเปิดตัวแล้วแม่ค่อยๆหยุดไปช้านะฮะ Kryptomon นะครับนะฮะเป็นเกมที่ได้แรงบันดาลใจมาจากดิจิมอนนะครับรวมกับทามากอตจินะครับเนี่ยหุชุบมา เราจะได้นะครับเลี้ยงเจ้าตัว Kryptomon เนี่ยตั้งแต่ตอนยังเป็นไข่เลยครับเหมือนเราเล่นทามากอตจิสมัยเด็กๆเอ๊ะเราสมัยเด็กๆนะพี่พี่อาจจะแบบพี่ทันอยู่น้องๆรุ่นใหม่พี่ไม่แน่ใจว่าทันนะฮะเจ้าทามากอตจิหรือเปล่านะครับนะฮะ เนี่ยดูครับมาเป็นไข่แบบนี้เลยครับแล้วดูฮะ Living เอ็น เอฟ ที นะครับ เป็นเกมรูปแบบ Play to Earn นะเนี่ยมีไข่หลากหลายสีนะแหม ไข่เขาแต่ละใบนี่น่ารักมากครับ มาครับมาครับเลยนะฮะแล้วก็นี่ฮะเจ้าตัวนะ Kryptomon นะครับเนี่ยอย่างที่บอกนะครับหยุดไว้หน้านี้ก่อนเลยครับ Kryptomon เนี่ยเราจะต้องเลี้ยงแต่เป็นไข่นะครับเนี่ยฮะเราสามารถนะครับให้น้องๆเนี่ย Kryptomon ของเราเนี่ยออกกำลังกายนะครับเล่นของเล่นนะครับแล้วก็ให้กินอาหารนะครับแล้วก็ให้ความรักความห่วงใยกับเจ้าน้องๆ Kryptomon ของเราเพื่อให้น้องๆของของเราเนี่ยโตขึ้นไปแข็งแรงนะแข็งแรงครับเพื่อที่จะไปต่อสู้ในโหมด พี วี พี แล้วก็ในรูปแบบ Pay to Earn ในอนาคตนะครับซึ่งอย่างที่บอกครับตอนนี้เนี่ยทางผู้พัฒนาเนี่ยก็เร่งพัฒนานะครับในรูปแบบสองรูปแบบนี้เนี่ยเพื่อที่จะเปิดนะครับ ให้เล่นกันภายในสิ้นปีนี้นะครับเพราะว่าต้องบอกว่ากระแสตอบรับของเกม Kryptomon มันดีมากครับจนทำให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยครับว่ามีคนเนี่ยเข้ามาสนใจเกมนี้มากแค่ไหนครับแล้วตลาดของ เอ็น เอฟ ที ของ Kryptomon เนี่ยดีมากน้อยแค่ไหนครับ เนี่ยแปลงร่างครับโอ้ อย่างเท่ครับ ตัวละครสวยด้วยครับน่าเล่นเลยครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการนะครับพัฒนานะฮะอย่างที่เห็นครับดูฮะมีการพัฒนา สาม ดี นะครับของ Kryptomon ให้แบบว่า เด่นขึ้นมากกว่านี้สวยขึ้นมากกว่านี้อีกนะครับนะแล้วผู้เล่นเนี่ยที่ชอบเลี้ยงนะคือคือต้องบอกงี้ครับคือเราเนี่ยสามารถเลี้ยงให้โหดแล้วเอาไปขายก็ได้นะเออเอาไปขายเอาไปเทรดก็ได้นะเพราะว่ามูลค่าการเทรดการซื้อขายของนะฮะตัวละครใน Kryptomon สูงมากๆเลยนะครับยิ่งเราเลี้ยงดีแค่ไหนคือเราอาจจะไม่ได้สาย พี พี เราอาจจะเลี้ยงเพื่อให้ตัวละครเราโหดแล้วเอาไปขายก็ได้เหมือนกันครับนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าผู้คนเนี่ยสนใจเกมนี้มากน้อยแค่ไหนครับเรามาดูความสำเร็จของเกม Kryptomon นะครับในซีซั่นที่หนึ่งกันดีกว่านะครับอย่างที่บอกนะฮะเกม Kryptomon เนี่ยตอนนี้เนี่ยดังทั่วโลกเลยนะครับก็มีคนเข้ามาติดตามนะครับช่องทางนะครับโซเชียลมีเดียนะครับของ Kryptomon เนี่ยมากกว่า สี่แสนห้าหมื่น คนนะครับแล้วก็นะครับมีคนเนี่ยเข้าร่วมจอย Discord เนี่ยมากกว่า หกหมื่น คนนะซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็นะครับเนี่ยมีนะ community นะครับของเกม Kryptomon เนี่ยมากกว่า สิบแปด ประเทศทั่วโลกนะครับแล้วก็นะมีการซื้อขายเนี่ยสูงสุดเนี่ยของ Kryptomon ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเจ็ด เค ดอลลาร์นะครับดอลลาร์นะดอลลาร์นะซึ่งเยอะโคตรๆเลยครับเยอะมากๆเลยนะฮะแล้วก็มีการเปิดกล่องเนี่ย สองพันห้าร้อย กล่องภายใน ศูนย์จุดหนึ่งหก วินาทีนั่นหมายถึงว่าเปิดเกมปุ๊บนี่เขากดซื้อกันรัวๆเลยครับแล้วก็มีการซื้อขายนะครับ เอ็น เอฟ ที เนี่ยของ Kryptomon เนี่ยมากกว่า หกจุดห้า ล้านครั้งนะครับมีคนถือเหรียญของ Kryptomon เนี่ยมากกว่า สองหมื่นหกพัน คนนะฮะแล้วก็มีนะ Active Player นะครับหรือผู้เล่นเนี่ยที่เล่นต่อเนื่องเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะครับซึ่งมันเป็นเครื่องการันตีเลยครับว่า Kryptomon กระแสมาแรงมากแค่ไหนครับเรามาดูในส่วนของทีมงานของเกม Kryptomon กันดีกว่านะครับทีมงานของเกม Kryptomon เนี่ยมีทั้งคนอินเดียคนไทยแล้วก็บราซิลแล้วก็มีอีกหลายคนทั่วโลกเลยนะครับมากกว่า ยี่สิบ คนนะครับและเป็นทีมงานมืออาชีพนะครับที่เคยอ่ะที่เคยที่เคยนะที่เคยทำเกมแนว เอ็น เอฟ ที มาอยู่แล้วนะครับซึ่งพี่ว่าหลายๆคนอาจจะเคยนะครับเล่นเกมที่ทีมงานเหล่านี้เนี่ยมีส่วนร่วมอยู่ในเกมนั้นๆด้วยนะครับเนี่ยฮะอย่างที่เราเห็นรายชื่อทั้งหมดเลยนะครับอย่างที่บอกนะเป็นทีมงานมืออาชีพแล้วรองรับนะปัญหาทุกรูปแบบนะครับเวลาที่นะน้องๆเล่นเกมนี้แล้วมีปัญหาสามารถแจ้งและติดต่อทีมงานได้เลยครับเรามาดูกันในส่วนของ partner นะครับของเกมนะฮะ Kryptomon นะครับไม่ว่าจะเป็นนะ คริปโต ดอท คอม นะครับนะนะ Binance เอ็น เอฟ ที นะครับหรือจะเป็นนะครับอ่า เกต ดอท ไอ โอ นะครับมี Pool นะครับมี Infinity Pad นะครับโอ้โหต้องบอกว่าเยอะแยะมากมายเลยครับน่าจะเป็น partner เนี่ยที่สาย เอ็น เอฟ ที รู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับต้องบอกเลยนะความน่าเชื่อถือของตัวเกมเนี่ยโอ้แล้วก็ partner เนี่ยสำคัญมากๆครับซึ่ง partner เนี่ยเท่าที่พี่นับคร่าวๆนะยี่สิบกว่า partner ด้วยกันครับ เนี่ยฮะเรามาดูการพัฒนานะครับของนะฮะตัวเกมในแต่ละซีซั่นนะครับอย่างที่บอกนะครับซีซั่นที่สองเนี่ยทางตัวเกมเนี่ยจะพัฒนานะครับให้สามารถเล่นในโทรศัพท์มือถือได้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะ iOS นะครับหรือ Android นะครับแล้วก็จะเพิ่มโหมดนะฮะ พี วี พี นะครับแล้วก็ พี วี อี นะครับเข้ามาในตัวเกมนะครับแล้วก็เพิ่ม map เพิ่มอะไรขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยครับส่วนซีซั่นที่สามเนี่ยนะฮะจะมี พี วี พี นะครับนะแล้วก็นะมีทัวร์นาเมนต์ด้วยนะของเกมนะมีทัวร์นาเมนต์ของเกม Kryptomon ด้วยนะครับแล้วก็เป็นรูปแบบ สาม ดี Kryptomon นะฮะโมเดลนะในรูปแบบของ Multiverse ด้วยนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าน่าติดตามแล้วน่าร่วมสนุกเล่นไปด้วยกันเลยครับสำหรับเกม Kryptomon นะ อ่ะทีนี้เราเข้ามาเล่นเกม Kryptomon กันดีกว่านะครับตอนนี้เนี่ยเข้ามาที่หน้า Play แล้วนะครับยังไม่มีตัว Kryptomon แม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องผูกนะครับบัญชีกับ MetaMask ก่อนนะครับแล้วก็เข้ามาที่ Marketplace นะครับเห็นไหมฮะ Marketplace นะครับกดเข้าไปเลยครับ Marketplace ด้านบนนะฮะกดเข้ามาเราจะอยู่ที่หน้านี้นะครับหน้านี้เนี่ยเราจะได้เห็นนะครับไข่ของ Kryptomon นะครับแล้วก็นะฮะตัวของ Kryptomon นะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีให้เลือกหลากหลายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยฮะ Gen หกนะครับเนี่ย Attack Defense เนี่ยเขามีเขียนบอกรายละเอียดยิบยับเลยนะฮะแล้วก็นี่ฮะตัว Kryptomon นะครับนี่ Gen เจ็ดนะครับดูราคาดูมูลค่าครับ สองพัน โอ้ สองร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์นะครับข้างบนเนี่ย สองหมื่นสามพัน นะตอนแรกพี่คิดว่า สองพัน นะครับโหราคาแต่ละตัวนี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยครับเนี่ยเราก็เลือกซื้อเลยครับตามงบที่เรามีนะยิ่งต้องบอกว่าคือยิ่งการที่เขามีราคาเยอะเนี่ยแสดงว่าตัวเขาจะต้องโหดมากๆเลยนะครับเนี่ย Gen สี่นะครับโอ้ สองจุดสอง บี เอ็น บี นะครับราคาเกือบห้าร้อยดอลลาร์นะโอ้ห้าร้อยดอลลาร์นี่ก็ประมาณตอนนี้นี่เกือบเกือบ หมื่นห้าพัน เลยนะครับนะเดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงครับ แม่เห็นแล้วอยากได้ฮะนะดูครับนี่ฮะ โอ้แค่สีไข่ก็สวยแล้วครับดู damage ครับ Attack เก้าสิบนะครับ อูดูฮะแทบจะเต็ม max เกือบทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่านะฮะของเราเนี่ยเราซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นตัวนี้นะฮะ Kryptomon นะครับนี่นะเราซื้อไข่มาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไข่ Gen สิบนะครับนะฮะธาตุน้ำนะฮะนี่ธาตุน้ำนะก็อ่า damage เนี่ยอาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับนี่ดูฮะ damage อยู่ที่ประมาณห้าสิบนะครับแต่ว่านี่ฮะ ค่าอื่นๆเราก็สูงอยู่เหมือนกันนะเอานะนะได้ตัวนี้มาเดี๋ยวเราจะลองไปฟักนะครับเจ้าไข่ตัวนี้กันนะครับไข่ Kryptomon ของเรานะธาตุน้ำของเราว่าออกมาน้องจะเป็นตัวน่ารักมากน้อยแค่ไหนนะครับกลับมาที่ตรงนี้เลยครับก่อนอื่นเลยครับเวลาเราจะฟักไข่เนี่ยเราไปที่หน้า dashboard ครับแล้วเลือกมาตรงนี้ครับนี่นะฮะ เราจะกดฟักไข่แล้วนะเราจะมาดูกันครับว่าไข่ Kryptomon ของเราเนี่ยเมื่อฟักมาเป็นตัวแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงครับไป เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว และแล้วเราก็ได้เจ้าตัวคริปโตมอนมาแล้วนะครับนะแหมฟักมาจากไข่ธาตุน้ำนะครับ ก็แหมตัวนี่เอ่อดูน้องแบบว่าง่วงๆยังไงก็ไม่รู้นะฮะเออสภาพน้องง่วงๆไงก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็เราก็ต้องนี่ฮะ รับของก่อนนะครับ นี่เขาให้รับฟรีนะ เพื่อที่จะเอามานะครับ นี่ เอามาเลี้ยงเจ้าคริปโตมอนของเรานี่แหละโอ้โหได้ของมาเพียบเลยครับ ได้ทั้งยาของเล่น โอ้มีอาหาร แล้วมีปลาด้วยนะ มีแอปเปิลนะ มีกล่องขวัญของเล่นเยอะแยะมากมายเลยครับ เดี๋ยวเราเอามาเลี้ยงเจ้าคริปโตมอนกันดีกว่านะครับนะฮะ นี่ฮะน้องต้องการความรักความเมตตานะฮะเขาว่างั้นนะความรักความเมตตา อ่ะอันนี้ เดี๋ยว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  โอ้เหมือนน้องจะป่วยเหรอ ไหนเอ่ย ฟู้ด อ่ะ นะครับ นี่ ยามาเป็นแผงเลยดูฮะนะยามาเป็นแผงเลยครับเนี่ยใส่ฮะ นี่เป็นไงครับแม่รู้สึกว่าน้องจะสบายตัวเมื่อกี้นี่ก็น้องง่วงอ๋อที่ไหนได้น้องไม่สบายฮะเออน้องไม่สบายครับอัดยาไปเยอะครับ ดูดิน้องป่วยอ่ะโอ้ฟักออกมาจากไข่ก็ป่วยเลย นะโอ้อาหารเราเพียบเลยนะครับ นี่นะฮะ ให้ยาอีกครับให้ยาอีกนี่ฮะเห็นป่ะขึ้นมาแล้วหลอดหลอดขึ้นมาเยอะเลยนี่ครับอ่าเหลืองแล้วครับเริ่มจะลืมตาได้ครับเริ่มจะลืมตาได้นะฮะ นะฮะแล้วก็นี่ครับเล่นกับน้องก็ได้นะนี่ของเล่นเราเพียบเลยนะครับอ่ะ มาดูครับว่าจะเป็นไงฮะอ๋อ happy ดีใจแค่นี้นะสั่นตัวเบาๆ <laughs> เออสั่นตัวเบาๆนะครับนะ ออกกำลังกายนะครับนี่มีให้เลือกเล่นเยอะแยะมากมายนะครับ แต่พี่อยากให้อาหารนะอยากให้น้องกินปลาน้องมาจากทะเลน้องเป็นธาตุน้ำนะครับ เขาบอกว่ายังเต็มอยู่นะฮะไม่จำเป็นต้องให้ก็ได้นะครับ นี่ฮะดูฮะขาดนี่อย่างเดียวฮะเราเมื่อกี้เราให้ไปเต็มเต็มแม็กเต็มเหนียวเลยฮะหมดแล้วนะครับ นะฮะก็นะฮะเราก็จะฟูมฟักนะฮะเจ้าตัวคริปโตมอนนะครับให้โตขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งโตขึ้นเท่าไหร่เขาก็จะยิ่งเก่งขึ้นมากเท่านั้นนะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะส่วนมากเนี่ยเท่าที่พี่เห็นนะคือจะเป็นเรื่องของ defense นะพลังป้องกันที่สูงมากครับสำหรับตัวนี้นะครับก็รอดูในอนาคตนะครับว่ามันจะโหดมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคริปโตมอนตัวนี้นะครับนี่นะฮะความรักต้องการความรัก นะต้องการความรักความเมตตาอย่างเดียวเลยฮะคริปโตมอนพี่นะ นี่คริปโตมอน happy happy อยู่แล้วฮะใส่เข้าไปเราต้องทรมานนี่เอาใส่เข้าไป <laughs> เอาใส่เข้าไป <laughs> นะฮะ ยิ่งเลี้ยงดีเท่าไหร่นะครับคริปโตมอนเราก็จะแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะไปเจอกับโหมด พี วี พี ในอนาคตข้างหน้านะครับนะฮะแล้วก็นะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเราจะไปแนะนำกิจกรรมดีๆนะครับของนะฮะเว็บเว็บหนึ่งนะไปดูกันนะ อ่ะก่อนจากกันไปนะครับ เรามีเว็บนะครับดีๆนะครับมาแนะนำกันครับ ชื่อเว็บนะฮะ Bounty Hunter นะครับเป็นเว็บเนี่ยที่นะครับนะฮะรวบรวมนะฮะภารกิจนะฮะของเกม Kryptomon นะฮะเพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยเข้ามาร่วมสนุกกันครับเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากเว็บ Bounty Hunter นะฮะซึ่งมันเยอะแยะมากมายเลยครับ quest ของ Kryptomon เนี่ยเพียงแค่เข้ามาเนี่ย Connect ที่ตรงนี้นะ Connect Wallet นะครับแล้วก็เข้ามาที่ quest นะครับเนี่ย quest เลยครับก็จะมี quest ให้เลือกเล่นมากมายเลยครับแล้วแต่เราถนัดเลยครับเนี่ยฮะกดโหลดออกไปก็มีอีกนะเนี่ยฮะเพียบไปหมดเลยนะครับนะ เวลาสมัครเนี่ยก็เข้าไปแค่ตรงที่ตรงนี้เลยครับแล้วก็กดสมัครตรงนี้ได้เลยนะฮะสำหรับแต่ละ quest นะฮะแล้วก็เขามีแนะนำเกี่ยวกับเกมนะฮะ Kryptomon ด้วยนะครับเนี่ยเข้ามาตรงนี้เลยนะครับเข้ามาที่ Academy นะครับแล้วก็นี่เลย เขาจะมีคลิปนะครับแนะนำนะฮะแต่ละ season เลยนะครับว่า season นี้เป็นยังไงเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะจะมีไกด์ให้กับน้องๆที่ชอบเล่นเกม Kryptomon ด้วยนะครับนะฮะก็ใครสนใจนะฮะกิจกรรมนะฮะและเข้ามาร่วมสนุกเพื่อลุ้นรับของรางวัลจาก Bounty Hunter กันได้เลยนะครับก็โอเคครับจบคลิปนี้นี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับเกม Kryptomon นะฮะพี่จะมาบอกให้ไวเลยนะครับเพราะว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันครับเกมที่สามารถสร้างรายได้ได้นะส่วนมากพี่ก็ไม่เคยได้เล่นเหมือนกันนะนี่ก็ได้โอกาสดีได้ลองเล่นเหมือนกันนะเผื่อพี่นะจะ go to the moon กับเขาบ้างนะเห็นเขาพิมพ์กันเยอะไปหมดเลยนะพี่นี่สนใจเหมือนกันนะอยากจะไปดวงจันทร์กับเขาเหมือนกันนะ ไปแล้วฮะบาย